โอเคนะครับ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง NPG Sport Channel นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเจ็ด เจ็ดนักเตะค่าตัวแพงที่สุดในตลาดครั้งนี้นะครับ ไปอันดับที่เจ็ดนะครับ ราฟาเอล วาราน ค่าตัว สามสิบหก ล้านปอนด์นะครับ ย้ายไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ วารานขอค่าเหนื่อยเพิ่มจากเรอัลมาดริดนะครับ แต่ไม่ได้และมีทีมที่สนใจวารานนะครับ นั่นก็คือเชลซีและแมนยูครับ แต่เชลซีครับเล่นแผนหลังสามคนนะครับ วารานไม่เคยเล่นหลังสามมาก่อน จึงอาจเป็นไปได้ยากที่จะไปเชลซีครับ แล้วก็เป็นแมนยูที่ได้คว้าไปนะครับผม อันดับที่หกครับ อูบาเมกาโน ค่าตัวที่ สี่สิบ ล้านปอนด์นะครับ ย้ายไปบาเยิร์นมิวนิกครับ อูบาเมกาโนนะครับ เนื่องจากบาเยิร์นเสียกองหลังตัวหลักไปสองตัวคืออาราบาและบัวเต็งนะครับ ทำให้บาเยิร์นสนใจอูบาเมกาโน จึงยื่นข้อเสนอให้ไลซิกครับ และไลซิกก็ตกลงนะครับ อันดับที่ห้าครับ เบนไวท์ ค่าตัว ห้าสิบ ล้านปอนด์ครับ ย้ายไปอาร์เซนอลนะครับ แทนที่ของดาวิดลุยนะครับ ที่หมดสัญญานะครับ มีหลายทีมสนใจเบนไวท์ครับ แต่อาร์เซนอลครับ จ่ายค่าตัวสูงนะครับ ไบรตันจึงตกลงปล่อยตัวให้กับอาร์เซนอลนะครับผม อันดับที่สี่ครับ ฮาคิมี่ครับห้าค่าตัวอยู่ที่ ห้าสิบสี่ ล้านปอนด์ครับ เนื่องจากอินเตอร์มิลานนะครับ ประสบปัญหาเงินนะครับ จึงระบายนักเตะครับ และก็มีปารีสนะครับผมนะ ที่จ่าย ห้าสิบสี่ ล้านปอนด์นะครับ อินเตอร์มิลานก็ตกลงไปนะครับผมนะ อันดับที่สามครับ เป็นเจดอนซานโชนะครับผมนะ ค่าตัวที่ เจ็ดสิบสองจุดสาม ล้านปอนด์นะครับ ย้ายไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ มีข่าวตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับ เพราะแมนยูมีปัญหาเกมรุกทางขวานะครับ เมื่อก่อนแมนยูนะครับ จึงเสริมทัพนะครับ และดอร์ทมุนด์จึงยอมลดราคาลงมานะครับ และก็ได้เงินถึง เจ็ดสิบสองจุดสาม ล้านยูโรนะครับ มาถึงอันดับที่สองนะครับ เป็นลูกากูนะครับ ก็เหมือนฮาคิมี่นะครับ เพราะอินเตอร์มิลานนะครับ มีปัญหาการเงินนะครับ จึงระบายนักเตะครับ และได้เงินถึง เก้าสิบเจ็ดจุดห้า ล้านยูโรครับ แต่แฟนบอลอินเตอร์มิลานไม่พอใจที่ขายหัวหอกอย่างลูกากูไป เพราะเจ้าตัวนะครับ ฟอร์มดีนะครับผม และมาเป็นมาถึงอันดับที่หนึ่งครับ เป็นแจ็คกิลลิตนะครับ ค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์นะครับ ย้ายไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ แทนที่ของอาเกโรครับ อีกสาเหตุตรงที่เป๊ปนะครับ ชอบสไตล์กิลลิตนะครับ จึงขอทุ่ม หนึ่งร้อย ล้านปอนด์เลยนะครับ ตอนแรกนะครับ วิลล่าไม่อยากขายเพราะสโมสรไม่ได้ประสบปัญหาการเงินนะครับ แต่ที่สุดแล้วนะครับ วิลล่าก็ยอมขายให้ซิตี้ครับ ก็โอเคนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ ให้ช่อง NPG Sport Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ